สวัสดีค่ะ บริษัท Orange Innovation นะคะ วันนี้จะนำเสนอเครื่อง Oxygen Analyzer นะคะ เป็นแบรนด์ของ Southlandsensing นะคะตัวนี้จะเป็น รุ่น OMD-740 นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะวัดออกซิเจนนะคะ แต่จะวัดในออกซิเจนในหน่วยของเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะวัดในหน่วยเปอร์เซ็นต์ก็คือ 0 ถึง 100% นะคะ แล้วก็ accuracy บวกลบ 1% แล้วก็เครื่องนี้นะคะก็สามารถเป็น analysis range นะคะ สามารถตั้งค่าลูกค้าที่จะวัดได้ก็คือสามารถตั้งว่า 0 50 80 90 ถึง 100% เลยนะคะ ก็คือสามารถตั้ง range ได้นะคะ เดี๋ยวก็ให้ชม คลิป ต่อไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็สามารถ ถอด USB ก็คือตัวนี้ก็คือสามารถเสียบสาย USB ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะUSB ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่ก็คือแถมมาให้นะคะ ก็คือจะอยู่ในช่องนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ เวลาตอบสนองก็ประมาณ 30 วินาทีเลยนะคะ ตัวนี้ก็ขนาดก็จะประมาณ 10.9 คูณ 10 แล้วก็คูณ 4.9 นิ้วนะคะ ก็มีเขาเรียกว่าที่หิ้ว นี่สามารถพกพาได้ค่อนข้างสะดวกเลย ตัวนี้ก็สามารถ พกไปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นถุงหิ้วสำหรับแบบ คนถือนะคะ เพราะว่าไม่ต้องให้ถือลำบากโดยที่ไม่มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น หน้าจอ display นะคะ ก็จะมีโชว์ในส่วนของ วันที่เวลา แล้วก็ค่าปัจจุบัน แล้วก็ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ range นะคะ อันนี้ก็คือตั้งไว้ที่ 0 ถึง 100% นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคือแบตเตอรี่นะคะ ส่วนปุ่มนี้ก็คือจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่ม up ปุ่ม down enter แล้วก็ exit นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เซนเซอร์นะคะ เซนเซอร์ที่เครื่องที่จะวัดนะคะ ตัวนี้ก็คือ ปุ่มปรับ control ตัว flow นะคะ ตัวนี้ก็จะมี flow ให้ ก็เป็นหน่วยในหน่วยเป็น SCFH นะคะ ที่ทางแบรนด์ Southland เขาออกแบบมาให้นะคะ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้ เราจะมาดูด้านข้างนะคะ ส่วนด้านข้างก็ จะเป็นในส่วนของ นี่ค่ะ ก็จะเป็นในส่วน simple inlet แล้วก็ outlet นะคะ แล้วก็คือ in ก็คือเราก็ใส่แก๊สทางนี้ไป ตัวนี้ก็จะเป็น out ทางออกนะคะมาดูอีกข้าง ค่ะ แล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วน output นะคะ แล้วก็ชาร์จนะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ ก็ถ้าแบตหมดก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนใน เสียบ USB flash drive นะคะ ก็คือตัวนี้ เราโชว์ไปนะคะ ตัวข้างล่างมันจะเป็นปั๊ม มันก็จะเป็นส่วน option เสริมนะคะ จริงๆมันเป็นหน้าตาก็คือปิดประมาณแบบนี้ แต่ถ้าลูกค้าต้องการจะเก็บ Data ลูกค้าก็หมุนถอดได้นะคะ ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นฮุกหิ้วก็ จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้เลย ค่ะ ค่ะก็บริษัท Orange Innovation นะคะก็ เราเป็นแลบทางสอบเทียบแลบทางด้าน ISO 17025 นะคะเราได้รับรอง scope ในส่วนของออกซิเจนนะคะ ทั้งในส่วนเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ppm นะคะ อย่างเครื่องนี้ก็สามารถcal ISO 17025 ได้นะคะในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะค่อนข้างมีหลายช่วงเลย หากลูกค้านะคะสนใจก็สามารถสอบถามทางด้านเซลล์หรือสอบถามทางบริษัท Orange Innovation ได้เลยนะคะ หวังว่าเป็นประโยชน์กับลูกค้าที่ใช้งานเครื่องนะคะ หากเครื่องมีปัญหาหรือลูกค้าสนใจ สอบถามหรือสั่งซื้อได้นะคะ ก็สามารถติดต่อเซลล์หรือก็ติดต่อทางบริษัท Orange Innovation ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะติดต่อในการสอบเทียบนะคะ หรือว่าเช็คภายในในส่วนตัวเครื่องนะคะ ทางเราก็รับทุกอย่างนะคะ แล้วก็เราอีกอย่างนึงก็เราเป็นตัวแทนของในส่วนของแบรนด์ Southland นะคะ ขอบคุณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ